นะมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น แม้นปรินิพพานไปนานแล้ว พร้อมพระทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้า ขอถวายความเคารพแก่พระอาจารย์มหาสมโภชสุเมโธ และพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนที่ได้มา ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเจริญจิตตภาวนา ในค่ำคืนวันนี้ เชิญนั่งตามสบาย วันนี้ก็ถึงวาระของ อาตมาที่จะได้มา พูดคุยธรรมะประดับสติปัญญา เพิ่มพูนศรัทธาประสาทะให้เราท่านทั้งหลายได้ เข้าใจใน คำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันนี้ จะมาพูดในเรื่องของ ความยากสี่ประการ ความยากสี่ประการ ที่พระพุทธองค์ได้ ตรัสเอาไว้ ในอย่างแรก กิจโฉ มนุสสปฏิลาโภ การที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ นั้นเป็นของยาก การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มี ร่างกายครบ สามสิบสอง ประการ พระพุทธองค์เนี่ย บอกเอาไว้อย่างชัดเจน ว่าเป็นของยาก ที่เกิดขึ้น ยากมาก บนโลกใบนี้ เปรียบเสมือนกับเต่าตาบอด ลอยอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร ทุกๆหนึ่งร้อยปี เต่าตัวเนี้ย จะโผล่ขึ้นมาหายใจ แต่การที่เต่าตัวเนี้ย จะโผล่ขึ้นมาหายใจนั้นเนี่ย ต้อง นำหัวของเต่าเนี่ย โผล่ขึ้นไปให้ถึงกับ แอกคุณโยม ถ้าเป็นภาษาง่ายๆก็คือ ต้องโผล่เข้าไป ในห่วงยาง หัวเต่าเนี่ย แล้วเต่าเนี่ยตาบอด และต้องโผล่ให้เข้าไปในห่วงยางให้ได้ การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเนี่ย ก็เป็นของ ยาก คุณโยมว่ายากไหมล่ะ ถ้าลองคิดดูอะ เต่าตาบอด อยู่ท่ามกลางมหาสมุทร มีทั้งลม มีทั้งคลื่น แล้วเมื่อไหร่ เต่ามันจะโผล่ขึ้นไปเจอห่วงยางได้ พระพุทธองค์เปรียบเทียบไว้อย่างนี้ให้เราได้ เข้าใจ ว่าเป็นของยากจริงๆถ้าเราลองทำดู อย่างเราเนี่ยตาดี ลองดำน้ำดู แล้วลอง เอาห่วงยาง เหมือนที่เราไปเล่นน้ำ เรายังโผล่มาไม่เจอ ห่วงยางเลย ถูกไหม นั่นแหละความยากที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นั้นเป็นของยากประการแรกส่วนอย่างที่สองนั้นก็คือ กิจฉังมัจจานังชีวิตตัง การที่เรามีชีวิตอยู่ ในวันหนึ่งนั้นเป็นของยาก ที่ว่ายากในที่นี้ ตื่นมาแล้ว ถ้าเป็นเพศของคฤหัสถ์ วันนี้เราจะ ทานอะไร เราจะทำอะไรให้ลูกของเรา เราจะหาอาหาร ที่ไหนให้ พ่อแม่ของเราได้รับประทาน เราจะเอาเงินที่ไหนนั้น เติมน้ำมัน เราจะเอาเงินที่ไหนนั้นไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยภายในบ้าน ถ้าเป็นเพศของสมณะ ลืมตาขึ้นมา ต้อง เจริญสติก่อน ตื่นมาเนี่ยสำรวจตัวเองว่าวันนี้ เรายังมีลมหายใจอยู่ไหม ถูกไหมคุณโยมเพราะฉะนั้นแล้วคล้ายๆกันคุณโยมแต่ เพศของสมณะเนี่ย จะมีโอกาส มากกว่า ในการที่เราจะ ใช้ชีวิตในวันวันหนึ่งเพราะว่าได้เจริญกุศล อยู่ตลอดเวลาโยมไปรับอาหาร โปรดญาติโยมตอนเช้า เพื่อที่จะมาบำเพ็ญสมณธรรม ก็มีโอกาส ที่จะ ใช้ชีวิตนั้น ให้คุ้มค่ามากกว่าแต่ถ้าเราเป็นเพศคฤหัสถ์ ถ้าเราตระหนักถึงเช้ามา อย่างที่เราทุกคนท่านทั้งหลายทำ มีการหุงหาอาหาร ทำบุญตักบาตร มีโอกาสสมาทานรักษาศีล มีโอกาส สวดมนต์ทำวัดเจริญจิตตภาวนา แค่นี้ เราก็ได้ ขึ้นชื่อว่า เป็นผู้รักษาตน เพราะว่าเราเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่าชีวิตเราวันวันหนึ่งเนี่ย มันเป็นของยาก เราก็พยายาม สร้างประโยชน์ ให้กับตัวของเรา นั้น เท่าที่จะทำได้ เท่าที่เรามีโอกาส เราสามารถที่จะทำได้ในอย่างที่สอง ส่วนประการที่สาม กิจโฉ สัทธัมมะสวนัง การที่เราจะได้ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็ เป็นของยาก คุณโยมว่ายากไหม อย่างที่บอกถ้าเราไม่ได้เข้าวัด หรือว่าเราไม่ได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม เรานั้นเนี่ย แทบจะไม่ได้ฟัง ธรรมะเลย เรานั้นแทบจะไม่ได้ฟังเลย ถ้าจิตใจของเรามันไม่ สนใจใฝ่ธรรมจริงๆนะคุณโยม จิตใจของเราก็จะ ฟังเพลง ดูโทรทัศน์ ดูการละเล่น พระพุทธองค์ถึงบอกว่าการที่เราจะได้ฟัง ธรรมะเนี่ย มันเป็นของยาก ฉะนั้นเรามีโอกาส มี คุณครูบาอาจารย์ คอย แนะนำ อันไหนที่เราฟังแล้วสามารถที่จะไปประพฤติปฏิบัติได้ เราก็น้อมนำคำสอนนั้น นำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้ชีวิตของเรานั้นเจริญก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง ส่วนประการสุดท้ายที่บอกว่าเป็นของยาก กิจ โฉ พุทธานุมุปปาโท การที่เราจะได้เจอ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นของยาก ตามที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบนะ ว่า พระศาสนาของเราผ่านมาแล้ว สองพัน กว่าปี เราไม่สามารถเกิด ไปทันใน ช่วงที่ พระพุทธองค์ยังอยู่ ถูกไหมคุณโยม มันเป็นสิ่งที่ เป็นไปได้ยาก แต่ว่าไม่ใช่จะเป็นไป ไม่ได้เลย ถูกไหม ตามที่ เรานั้นได้อธิษฐานเนี่ย ว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปพบพระศรีอาน ในอนาคตการเบื้องหน้านู้นเถิด แล้วคุณโยมคิด บ้างไหมว่า เราเนี่ยจะได้ไป ถึงตรงนั้นไหม บางทีอะสมมติถ้าเราหมดลมหายใจไปแล้วเนี่ย เราไปเกิดในช่วง ที่พระพุทธองค์ยังไม่มา ก็ไม่เจอ ถูกไหม แล้วใน ภัทรกัปเนี่ยคุณโยม มีพระพุทธเจ้ามาแล้วสี่พระองค์ พระองค์แรกก็โกนาคมโน องค์ที่สองก็ องค์ที่สองก็ อาตมา มหานาโม แล้วก็องค์ที่สามพระมหากัสสโป องค์ที่สี่ก็โคตโม ก็คือองค์ที่เราได้ศึกษาคำสอนใน ปัจจุบัน องค์ที่ห้าก็พระศรีอริยเมตไตรโย ต้องรอ พระศาสนาเนี่ยมีอายุถึง ห้าพัน ปี แล้วคุณโยมลองคิดดูนะว่า ไอ้ สองพันห้าร้อย ปีที่ มันกำลังเดินไปข้างหน้า นี่เราจะมีโอกาส ไปอยู่ใน พระศาสนาของพระศรี อริยเมตไตรไหม เป็น ช่วงที่ มีแต่บุคคลที่ มีศีลธรรม เป็นบุคคลที่มี ผิวพรรณงดงาม ไม่มี การ เบียดเบียน ไม่มีการ ทำร้าย ไม่มีการ ปล้นชิงวิ่งราว นี่ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เรานั้นได้ ได้คิด แบบนี้เป็นต้นคุณโยม เอาล่ะ มาก็ใช้เวลาพอสมควร ก็อยากจะ ฝากไว้เมื่อเรานั้นได้มีโอกาสทำในสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่เป็นมงคล กับตัวเอง เราท่านทั้งหลายนั้นก็พยายามรักษาสิ่งที่เราได้ ทำเอาไว้ในทุกๆวันให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป อาตมาก็ ขอฝากไว้สำหรับธรรมะในค่ำคืนวันนี้ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย มีคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลพิภพ จงดลบันดาลให้คุณโยมนั้นประสบแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ดังสิ่งที่หวังทุกสิ่งทุกประการ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ